เออ ตรงนี้ โธ่ โดนแล้ว แม่ ขึ้นยางเจ็บเอวไปหมดเลย โอ๊ยโอ๊ย ปลาใหญ่ ทับทิมใหญ่ อดแดกซะมั่งกูติดหญ้า
ลงไปปลดเลย
ไม้หลังบ้าน เฮ้ยตัวเกือบโลเนี่ย โอ้โหถ้าไม่โดนไอ้เหี้ยติดหลังนิดเดียว เออ อุ้ยตัวเป็นโลเฮ้ย